หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ I am sorry จักจี้หัวใจ I am ตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้
ไม่ใช่เขาเขาเขาไม่ใช่หมานะเธอเธอแหละหมา
หมา
เธอแหละหมา
ไหนเธอร้องดิ ไหนเธอร้องดิ
อะ อ่า
เธอร้องดิ
บล็อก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 ฮู้
ชัดเจน
เอาไม่
ชัดเจ
ไม่ไม่ใช่เลยสวัสดีทุกคนนะถามว่าพี่เฟี้ยวทำไมพี่เฟี้ยวไม่เปลี่ยนมุมมองพี่เฟี้ยวบอกแล้วพี่เฟี้ยวเปลี่ยนมุมมองไม่ได้แต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่เฟี้ยวก็จะมาเล่น
น
map หาปุ่มกับแฟนพี่เหมือนเดิมวันนี้เราจะมาแข่งหาปุ่มกันเธอเธอเอาเขามาดูกันว่าใครจะหาปุ่มเยอะกว่ากันใช่
ได้เลย
แต่ตอนเนี้ย map หาปุ่ม
อย่าไป
ตอนเขาจะบอกแล้วว่า map หาปุ่มเนี่ยมันจะแอบอยู่โคตรจะเนียนเพราะเขาคิดว่ามันต้องอยู่ในซอกน้ำนี่ไง
นะ
มันอยู่ตรง
ดำให้นานๆนั่นดำให้นานๆล่ะ
อยู่ตรงไหนนี่ฮันแน่เขาเจอที่ซ่อนแล้วนี่ไงตรงนี้จริงๆด้วย นี่อ่ะ
เขาว่าไม่ใช่เขาว่าไม่ใช่
อ่า เธอมันหลอกเขา
มันมันมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
มันมันหลอกเขาอีกแล้วทำไมมันชอบหลอกไอ้แมปหาปุ่มเฮงซวยเว้ย อะ นี่ไงเจอแล้วเจอปุ่มแล้วเธออยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
อะ เฮ้ย
ดูดิมันโคตรเนียนเลยเธอมันกลมกลืนกับหลังคาไปแล้วอ่ะ
เห็นไหมเพลงเพลงที่จกยัดไส้ทำให้เราหาปุ่มได้เร็วขึ้น
อ่าเพลงจิ้งจกยัดไส้กันเหรอ ไปเลยเธอ เธอมา โอเคโหด่านนี้เขาบอกเลยว่า
จ้า
เป็นด่านพีระมุงพีระมิดเขาว่ามันต้องแอบอยู่ในซอกซอก
โอ้ มันไม่ได้ดูเหมือนพีระมิดเลยนะ
มันต้องแอบอยู่ในซอกเล็กลุงเล็กๆอ่ะ
เอ้ยเอ้ยอ๋อตรงนี้ไม่ใช่
เอ้ยนี่อ้าวเจอเจอแล้วนี่ไง
อะ อะไร เจออีกแล้วเหรอ
อ๋อ มันง่ายเกินนะแบบเนี้ยเธอนี่นี่นี่วางเลย
เจออีกแล้วเหรอ เออ
ได้สองคะแนนแล้วนะได้สองคะแนนแล้วไอ้ฮิฮิฮิ
ไม่ได้ไม่ได้เขาจะยอมเธอไม่ได้
รอบนี้มันอยู่ในบ้านบอกว่า โอ้ยเจอแล้วเจอเขาเจอแล้วเจอ
อ่าอะไรแล้วอ่ะจำไม่ได้ ไหน ไหน เฮ้ย
อะไร
เจอผมเจอโรค
เอ้าแล้วปุ่มอยู่ตรงนี้ โอ้เธอ
เจอเจอเปิดประตูเจอเปิดประตู
มีเสียงปริศนา
เจอเปิดประตูเจอเปิดประตู
อ่าเบอร์ อ่ะมีอะไรมา เธอหนีอะไรมา
เข้า เข้าไปดูเอง
อะไรวะ อ่ะ มองซ้ายมองขวา ต่อใครต่อมันเดี๋ยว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 ไปแล้วจ้า โอ้กดเราไปแล้ว เธอมา อ่าเธอติดไฟ
โอ๊ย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 เจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
เฮ้ยด่าปมตรงปราสาทเธอเขาว่ามันแอบอยู่ในรูหรือเปล่า
เธอด่านนี้เราต้อง อ่าเปลี่ยนแปลงบทบาทของเรานะ
เราต้องเป็นพระราชาหรือว่าเป็นลีลิโก้
ไม่เธอต้องเป็นเอลซ่า
อ่าได้เขาเป็นเอลซ่าหรือเอลคิดก็ได้เอลคิด
เลโก้
เลดี้โก้แต่เขาเอาเอง
เฮ้ยตรงนี้มีบันไดด้วย
ไหน
เธอข้างหลังเธอมีบันไดด้วย
ไหนข้างหลัง นี่ไงปุ่มอยู่นี่
ไปแล้ว
ไม่ต้องคุยกับกูเลยปุ่มบ้ามันชอบหลอกอะ
เออเจ๊จ๋าไปดิ
เออ
ไม่ได้ ไม่มีบันไดผมว่า
วาย
ไอ้บ้า
อ่าฮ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 ่า ได้ปุ่มแล้วไปแล้วจ้า
เออ เราไม่ให้เขาอ่ะเขาอุตส่าห์นำทาง เขาอุตส่าห์นำทางเธอเลยนะ
อ๋อ เขาเขาว่าเขาขโมยรางรถไฟไม่ได้
ไว้สมดำดา
เขาวางรางรถไฟสิไปแล้วจ้า
เออ
ไปแล้ว
ของเขา
อะไร
ของเขา ของเขาเธอเธอเป็นเด็กขี้ขโมยอ่ะ
ใครเด็ก
เธอเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเธอเป็นเด็กขี้ขโมย
เขาเขาเขาเป็นคนดีโอ้เธอด่านนรกนรก เธอเป็นคนไม่ดีใช่
เหรอ โอ๊ย เนี่ยเราเธอนิสัยไม่ดีเห็นไหมเธอตกนรกเห็นไหม
เธอเราเปลี่ยนมุมมองกลับไม่ได้อะ
งั้นไปตายซะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาค่อยตายแต่ก่อนอื่นตอนนี้เรามาหาปุ่มกันแล้วจะหาปุ่มมุมมองอย่างนี้ยังไงวะเธอต้องหาหาไงเธอรีบหา
เอ้ย
อ่ะเธอเจอเหรอ
มาแล้ว
ตรงไหน
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อ้าวตอนนี้เขาเดินไปดูแล้วมันไม่เจอนี่ไหนวะ
อืมเธอก็ดูดีๆสิ
อ๋อ อ๋อมันกดอ๋อเปิดไม่ได้
ตอนนี้เราได้คะแนนเท่าไหร่เรียวอ่ะ
ไม่รู้เขาไม่ได้นับ โอ้ยเธอ
เฮ้ย
เฮ้ยเราอยู่ตรงไหนอ่ะเขา save ก่อนเขาขอตายก่อนแล้วกันตอนนี้ ครับ เขาจะเป็นนางเงือกน้อย
อยู่บนโลกกลมๆแต่แค่ฉันก็งงเคยดูปะเคยดูปะ
บุ๋ม บุ๋มบุ๋ม
รังนี้หัวใจมีชีพอ่ะ
อ้าว เขาเขาอ้าวเขามาแล้วปุ่มลองเติมไม่ต้องฆ่าตัวตายไปแล้วเธอหาปุ่มเร็วหาปุ่มอ้าว อันแน่ <laughs> คิดว่าเนียน
เอ้ย
โอ้เธอมันง่ายก็ง่ายเกินเธอละบางอย่าบาง
แล้วเรา บ้างไม่ให้ไป
เฮ้ยเธอเขาจะวางลบ
อ่า
อะไร
ไม่เอาไปไม่เอาไป
เธอโอ้ยอย่าบังเฮ้ยไอ้นี่มันอะไรของเธอเนี่ยเธอเล่นอะไรเฮ้ย
<laughs>
ทุกคนดูดิแฟนพี่เล่นโอ้โห
เฮ้ย
แล้วใครจะหาเจอวะ
เขาจะกินหัวเธองับ
อ่ะไอ้ไอ้ช่วยด้วยทุกคนเออผีบ้ากำลังกำลาบอ่าใครก็ได้ช่วยฉันที
แอะ อ่า อ่า
ฮ่า
อ่า
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วย อ่าช่วยด้วยพอนั่งก็ อ่าฮ่า
สวัสดีค่ะคุณบรรณารักษ์คะ
เจอปู
สวัสดีค่ะคุณบรรณารักษ์คะ
อ่าสวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่า
อันนี้เราอ่าจะมายืมหนังสือนะคะ
อ่าหนังสืออะไรครับ
หนังสือวิธีหาปุ่มให้ง่ายโดยไม่ต้องโง่ตามป้ายนะฮะเหมือนใครบางคนแถว
คิดว่าจะหาหนังสือนี่โดจิน โอ้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วที่ใส่ไม่เฮ้ย
โอ้โหเธอ โอ
เฮ้
้
ยเธอ
อะไร
เธอลองกินดิ
เธอกิน
ไม่เธออะกิน
เธอกิน
ก็ไม่กิน
ถ้าเธอไม่กินเขาไม่คุยงำงำได้ แล้วก็พูดมอสามครั้ง
มอมอมอ
ช้าช้า
เก่าแล้วเธอ
<laughs>
ฉันว่าเก่าแล้ว
เออทำให้ดู
เขายอมเป็นวัวก็ได้
อยากดู
มอ มอ มอ
ไม่เนียนมันต้อง
หาปุ่มหาปุ่มหาปุ่ม
มันหายากอย่างว่าปุ่มมาปุ่ม อันแน่
เฮ้ย ไปแล้วเหรอ
ไปเจอละเจอละอ่าอยู่ไหนเธอ
อยู่นี่อยู่นี่เขารอที่ประตูแล้ว
อ๋อเหรออยู่ตรงไหนเธอข้างตรงนั้นเหรอ
วันนี้วันนี้เร็ววันนี้เร็วหลังบันไดอ่ะหลังหลังกระท่อมเมื่อกี้หลังใหญ่ๆอะ
อ๋อปุ่มเนี้ยเขาเจอมาหลายปุ่มแล้วแต่เขาไม่เจอสักปุ่มไม่เข้าใจโอ้เธอดูดิดิสายหาด สายหาดหรือว่าชายหาด
นั่งชิวอยู่ริมหาดทราย
นั่งบินหาดไป เพราะว่าปุ่มอยู่ตรงไหนสักตรง
อะไร
อ่ะ นี่ไงเจออีกแล้วเธอ
เฮ้ยของเขาของเขาไม่นะ
ว้าว้ายว้ายฮ่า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 ปุ่มมันหาง่ายยังวะเจอไป
เนี่ย เขางอนเขางอนจริงนะถ้าเธอไม่ให้ปุ่มเขาอ่ะ
อะไร
เขางอนนะ เขางอนนะ
งั้นไปคาบ เอามาด้วยเอากลับมาเอามาโยนมาโยนมาโยนมาเอาโยนให้เขาเธอไปคาบแล้วเขาต้องโยนให้เขาเข้าใจไหมโอ้
เขาไม่ใช่หมานะ
เธอผ่านแล้วเย้ โอ
เขาไม่ให้เธอ้ไปหรอก เขาไม่ให้เธอไปหรอก
อะ เธอเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> เขาไม่ให้เธอไปหรอก
เขาว่าไปแล้วเจอกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ เธอ
bye bye ครับพี่เฟียวพี่วิวไปแล้วนะ
บายบาย
bye bye เจอกันหาปุ่มคลิปหน้า bye bye
ทำไมอ่ะชีวิตติดเล่นอย่าจริงจังอะไรให้มากจำไว้
เธอเขาต้องวางปุ่มตรงไหน
ข้างบน เอาไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาวางเอง
อะ ชิบหายแล้วเธอจะไปยังไงอะ
เจอ
ฮะ
ดูสิอีกทางหนึ่ง
ฮะ
<laughs> เดี๋ยววางทางนี้
แล้วเธอจะบอกให้เขาวางฝั่งโน้นทำไมไอ้บิ๊กคัด